นี่เราก็ถึง น้ำพุร้อนแล้วนะครับน้ำพุร้อนชื่ออะไรนะ
หกเดือนมั้ง
โป่งท่าปาย โป่งเดือด คนละมุมเลย ขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ถ้าเมื่อวานเรามานะครับถือบัตรอยู่แล้วก็เข้าฟรีเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ จุดแช่เท้าของ โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ ก็ หลังจากเสียค่าธรรมเนียมการเข้าแล้วก็ มาแช่ตรงนี้ได้เลยใครที่มาจากห้วยน้ำดังหรืออุทยานแห่งชาติอื่นในวันเดียวก็ไม่ต้องเสียค่าเข้าแล้วครับ ก็ลงไปแช่ทั้งตัวเลยครับสบายเลยครับ
แล้วแตกแล้ว
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย
ซื้อจะขายก็พูดกัน
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
จะขอกินน้ำก็ขอเลย
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง